อ่าสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็คุยกัน อี พี นี้นะครับ ไม่ได้เจอกันนาน ผมเตรียมข้อมูลไว้หลายตัวทีเดียว แต่เดี๋ยวตัดแบ่งย่อยๆนะครับ ใน เรื่องของ เอ่อ คุยกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ตรงหัวข้อของวันนี้นะครับ ก็คือว่า เอ่อ เราจะผลิตเมล็ดเพศเมียได้ยังไงนะครับ คือ ตามที่ทุกคนรู้กันนะครับ เราต้องการเพศเมียไปปลูกนะครับ เพื่อจะต้องการช่อดอก ต้องการอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เราจะไม่ต้องการผู้หรือกระเทยนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาเราซื้อเขาก็จะมีการบอกว่า เอ่อ อันนี้เป็นเมล็ดเพศเมีย อันนี้เป็นเมล็ดสุ่มเพศอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง เขารู้ได้ไงว่าอันไหนจะเป็นเพศเมียหรือว่าอันไหนเป็นสุ่มเพศนะครับ ก็ ทีนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ การทำเมล็ดเพศเมียกันนะครับสำหรับวันนี้ ทีนี้ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเพศผู้และเพศเมียเนี่ยมันจะมีอัตราส่วนที่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ในเพศเมียมันจะมีรังไข่แล้วก็มีเมล็ดอยู่ข้างในรังไข่นะครับ แต่เมล็ดเนี่ยมันจะฝ่อไปนะครับ ถ้ามันไม่ได้รับการผสม ส่วนตัวผู้เนี่ยมันจะมีเกสรนะครับ ซึ่งก็จะใช้ผสมกับเพศเมียเท่านั้น เอ่อเปรียบง่ายๆนะครับ ก็คือว่าถ้าสมมุติ เอ่อลองนึกถึงผู้หญิงแล้วกันอ่าผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ คนเราเนี่ยแหละ ก็คือผู้หญิงเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ก็จะสามารถผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูกได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้รับการผสมพันธุ์ นะครับ ไม่ได้รับเชื้ออสุจิจากผู้ชายเนี่ย มันก็จะเกิดการตกไข่นะครับ ไข่ฝ่อไป ก็คือเป็นประจำเดือนนะครับ ก็เปรียบเสมือนไอ้กัญชาเนี่ย ก็คือเมล็ดที่ไม่ได้รับการผสม มันก็จะฝ่อไปนะครับ หลายๆคนที่เคยใช้น่าจะเคยเห็น ลักษณะของ เม็ดกลมๆแบนๆ ติดอยู่ในดอกนะครับ อันนั้นก็คือเมล็ดที่ฝ่อ ซึ่งไอ้พวกนี้มันจะมีเมล็ดอยู่แล้ว แล้วมันก็ฝ่อไปนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยในส่วนของโครโมโซมนะครับ โครโมโซมเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากมายเลยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงโครโมโซมเพศก่อนนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่กำหนดเพศของสิ่งมีชีวิตนะครับ โดยโครโมโซมเพศเมียนะครับ จะถูกกำหนดเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เพศผู้ถูกกำหนดเป็น เอ็กซ์ วาย นะครับ มาดูลักษณะของ ตัวเมียนะครับ อันนี้คือดอกตัวเมียก็จะเห็นว่า เอ่อ เขาก็จะมี ตรงส่วนนี้นะครับ ที่ใช้สำหรับการผสมด้านในนี้มันก็จะมีเมล็ดอยู่นะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้รับการผสมมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ห่อเหี่ยวไปนะครับ ซึ่งเม็ดข้างในก็จะ ค่อยๆฝ่อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไม่โตขึ้นมานะครับ ส่วนตัวผู้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือตอนเล็กๆมันก็จะมีขนอุยๆติดกันน่ารักแบบนี้นะครับ พอแก่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ เอ่อ ถึงเวลามันก็จะปริแตกแล้วก็กระจายเกสรออกไปหาเพศเมียนะครับ ทีนี้เนี่ยในธรรมชาตินะครับ เพศผู้จะโตไวกว่าเพศเมียนะครับ ก็คือเพื่อให้ทันกับ ก่อนที่เกสรตัวเมียมันจะ แก่ไปนะครับฉะนั้นเพศผู้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมามันจะต้องโตไวกว่าต้นมันก็จะใหญ่กว่าทำ เมล็ดทำเกสรไวกว่าเพื่อให้ทันกับเพศเมียก่อนที่เพศเมียมันจะแก่นะครับจะได้ผสมกันได้แล้วก็ขยายพันธุ์ออกไปนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าใครจำได้นะครับตอนเรียน ผมไม่แน่ใจสมัยนี้เรียนกันตอนม.ไหนนะครับแต่ผมจำได้ว่าผมเรียนม.ปลายนะครับเป็นชีววิทยา ในส่วนของกฎของเมนเดลหรือว่าเรื่องการแยกยีนอะไรพวกนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตารางที่ถูกใช้ในการ กำหนดเพื่อเราจะผสมพันธุ์เพื่อจะออกมาดูว่าลูก มันจะมีลักษณะแบบไหนนะครับมีอันไหนเด่นด้อยอะไรพวกนี้นะครับทีนี้ในส่วนของเพศนะครับ อ่าเราจะว่ากันแค่เรื่องของเพศอย่างเดียวนะครับ เพศผู้นะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ วาย ตามนี้นะครับส่วนเพศเมียก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ซึ่งเราก็จะมาเขียนแยกแบบนี้นะครับก็คือ เอ่อไอตัวยีนเนี่ยมันจะถูกแยกกันเพื่อกำหนดเพศนะครับแล้วก็ เอ่อ จะไปรวมกันอีกทีหนึ่งเมื่อทำการผสมพันธุ์นะครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่ามันออกมาเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับคือ ได้เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ กับ เอส วาย เอ็กซ์ วาย นะครับในอัตราส่วนที่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็คือเอ่อมีโอกาสได้เมล็ดเพศผู้แล้วก็เพศเมียครึ่งต่อครึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะทำยังไงล่ะ ถ้า ผู้กับเมียผสมกันแล้วลูกออกมาเป็น ผู้ครึ่งหนึ่งเมียครึ่งหนึ่งแต่สิ่งที่เราต้องการเราต้องการเอ่อ เมียทั้งหมด นะครับนั่นคือเราจะต้องผสมในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเอาตัวเมียมาผสมกับตัวเมีย นะครับ มันถึงจะออกมาเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่านี่คือการเอาตัวเมียมาผสมกับตัวเมียนะครับเราไม่ได้เอากระเทยมาผสมกับตัวเมียนะครับกระเทยจะมีโครโมโซมแยกออกไปอีกต่างหากนะครับ ทีนี้เราจะทำไงให้เพศเมียผลิตเกสรออกมานะครับเมื่อเพศเมียผลิตเกสรตัวผู้ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นโครโมโซมที่ยังเป็นเพศผู้อยู่เอ้ยเป็นเพศเมียนะครับ ตัวเมียผลิตเกสรเพศผู้แต่ยังให้โครโมโซมของเพศเมียอยู่นะครับฉะนั้นเมื่อเอาไปผสมกันเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเพศเมียมันจึงเยอะขึ้นนะครับก็มีโอกาสเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้มันอาจจะมียีนอื่นๆแอบแฝงอยู่ซึ่งก็จะทำให้ไม่เป็นเพศเมีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยมันจะมียีน เพศผู้ไป ติดมาอยู่นะครับอาจจะเป็นยีนกระเทยที่ติดมาอยู่ฉะนั้นต้นที่เมล็ดที่ได้มาเนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นเพศเมียเยอะแล้วก็จะมีกระเทยอยู่บางส่วนนะครับแต่ไม่เคยเจอว่า มันผสมแล้วมันจะออกมาเป็นเพศผู้นะครับ ทีเนี้ยการที่จะทำให้เขาเป็น เพศเมียแล้วให้เกสรเพศผู้นะครับ มันก็จะมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ มาว่ากันที่วิธีแรกนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือ Rodelization Method นะครับ เป็นวิธีการทำทางธรรมชาติเลยนะครับ ก็คือ ขั้นแรกเนี่ยเราจะคัดเลือก ต้นที่เป็นเพศเมีย เน้นว่าเป็นเพศเมียแท้ๆนะครับ ต้องส่องดูดีๆนะครับ เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ห้ามเก็บเกี่ยว นะครับ ก็คือ เมื่อ ไตรโคมอะไรมาได้เยอะตามที่ต้องการแล้วห้ามตัดนะครับ ปล่อยให้มันอยู่ในสภาวะเดิม ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ต้นมันจะค่อยๆผลิตเกสรตัวผู้ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีของธรรมชาตินะครับ ก็คือว่า เอ่อ เมื่อไม่มีใครมาผสมกับเขานะครับ ไม่มีผู้ชายมาหาเนี่ยกูก็สร้างผู้ชายขึ้นมาเองเพื่อออกลูกออกหลานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ทีเนี้ยเอ่อส่วนใหญ่ที่เจอมันก็จะไม่ทันกันนะครับ ก็คือตัวเกสรตัวผู้เนี่ยมันจะออกมาช้า ฉะนั้นเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องเก็บเกสรตัวผู้ที่ได้จากกระบวนการเนี้ย ไปผสมกับต้นเพศเมียเพศอื่น เอ้ยต้นอื่นนะครับ ก็ อันนี้คือหลักการนะครับ ซึ่งในการความเป็นจริงเนี่ยผมเคยลองทำแล้วนะครับ ไม่ออกมาสักอัน <laughs> คือเคยทำออโต้สองต้นนะครับ ต้นหนึ่งก็จะตัดบางส่วน แล้วก็เหลือบางส่วนเก็บไว้นะครับ สองอาทิตย์ก็ตาย นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งไม่ได้ตัดเลยนะครับ จนป่านนี้แล้วมันก็ยังไม่แสดงเพศออกมาเลยนะครับ เพศผู้ออกมาเลยก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วก็กำลังจะตายนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นวิธีการทางธรรมชาตินะที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้ วิธีการต่อมาจะเป็นวิธีการทางเคมีแล้วนะครับ ก็คือเราจะใช้ เอ่อ colloidal silver นะครับ หรือว่า silver colloid นะครับ ซึ่งเขาแนะนำให้ใช้เนี่ยตั้งแต่ สิบห้า พี พี เอ็ม ขึ้นไปนะครับ แต่ปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยก็คือประมาณ สามสิบ พี พี เอ็ม นะครับ ทีนี้ไอ้ silver colloid เนี่ยจริงๆมันคือ สิ่งที่มีขายบ้านเราก็หาซื้อได้นะไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่ว่า พี พี เอ็ม ที่ใช้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ พี พี เอ็ม นะครับ คือ มันจะถูกใช้กับคนเนี่ยในการรักษาแผลในการแก้ไออะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าดูตามนี้มันก็จะไม่เพียงพอกับการที่จะทำให้ต้นไม้เครียดนะครับ เคยเจอเหมือนกันว่ามี สิบห้า พี พี เอ็ม ขายนะครับ ลองไป search หาใน Shopee Lazada ดูนะครับ เป็น เป็น สิ่งที่ใช้กับมนุษย์นะครับ ไม่ใช่ใช้กับต้นกัญชานะ อันนี้เป็น ตัวที่เอาไว้ใช้กับเราเลย ซึ่ง ไอตัว Colloidal Silver เนี่ยครับ เราก็จะฉีดทุกๆวันนะครับ ประมาณ สอง สัปดาห์มันก็จะเกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ เพราะว่า อย่างแรกคือมันหาตัว พี พี เอ็ม สูงไม่ได้นะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใครอยากทำเองทำได้นะครับ มีวิธีการทำลอง search หาใน YouTube ดูนะครับ เขาจะใช้ แผ่นเงินนะครับ แล้วก็คีบด้วย แบตเตอรี่นะครับสองฝั่งแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำเพื่อให้เกิดการคายประจุนะครับ แล้วก็เอาน้ำนั้นมาใช้นะครับ ตัวที่สามนะครับ Silver Trisulfate นะครับ เอส ที เอส นั่นแหละที่บ้านเราจะใช้กันเยอะนะครับ มันก็จะเป็นส่วนผสมของ Silver Nitrate กับโซเดียมไตรซัลเฟตนะครับ ก็ เขาจะแยกกันผสมระหว่างไอตัว Silver Nitrate เนี่ยหนึ่งแก้ว แล้วก็โซเดียมหนึ่งแก้วนะครับ ผสมในน้ำ ดี ไอ น้ำ ดี ไอ คือน้ำที่เอาประจุไฟฟ้าออกนะครับ แล้วก็ก่อนเอาผสมรวมกันขายให้เรานะครับ ซึ่งอันนี้จะเริ่มฉีด เมื่อมันเริ่มออกดอกนะครับ ก็คือแล้วก็ฉีดทุกๆห้าวันนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ ซึ่ง ผมเองก็ใช้อยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะฉีดประมาณสักสามวันนะครับ มันก็จะได้ผลไวนิดนึง โอเค เอ่อ อันต่อมานะครับ การสร้างกล้วยในช่อดอกนะครับ กล้วยบานาน่านะครับ เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ ไม่เกี่ยวกับลุงคนนี้นะครับ แค่เป็นรูปมาโชว์เฉยๆนะครับ เอ่อกล้วยในช่อดอกเนี่ยก็คือ ดอกมัน ต้นไม้มันเครียดนะครับ มันก็จะเกิดการสร้าง เกสรตัวผู้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมีลักษณะที่เป็น เป็นคล้ายๆกล้วยนะครับ ถ้าดูจากรูปนะจะเห็นมันเป็นแท่งแบบนี้นะครับ อ่า เอ่อภาษาอังกฤษนะครับฝรั่งเขาเรียกบานาน่าหรือแนนเนอร์นะครับ ซึ่งเป็นการแสดงเพศผู้ในช่อดอกนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดมาจากความเครียดนะครับ ก็มีการดัดตัด บิดต้นไม้อะไรจนเขาเครียดมากนะครับ มีแสงลอดเข้าไป ซึ่งแสงลอดเนี่ยก็จะเป็นในช่วงที่ปิดไฟนะครับ ถ้าเราปิดไฟแล้วเกิดมีแสงแบบความเข้มสูง ลอดเข้าไปจ่อตรงบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดเกสรตัวผู้แบบนี้ออกมานะครับ หรือมีความร้อนสูงเกินไปนะครับ ข้อสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของยีนเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นในเรื่องของยีนหรือกรรมพันธุ์พวกนี้ ไม่เหมาะสมที่จะเอาไปใช้นะครับ นั่นคือการเป็นเพศกระเทยนะครับ ซึ่งผมเองเคยเจอนะ ว่าขายดอกไปให้น้องแล้วปรากฏว่าน้องโทรเฮ้ยพี่เจอเมล็ดเอาไปปลูกได้ป่าวะ อะไรเงี้ยบอกเออเอาไปเถอะอะไรเงี้ยก็ ซึ่ง อันนั้นน่ะก็ บอกได้ว่าเมล็ดที่เขาเอาไปปลูกมันจะเป็นเพศเมียนะครับ เพราะว่าต้นเนี่ยมันค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันเป็นเมีย เพียงแต่ว่ามันเกิดความเครียดอาจจะเป็นแสงลอดหรืออะไรพวกนี้ทำให้เขาสร้างเกสรตัวผู้ออกมานะครับ อันนี้ถ้าใครปลูกอยู่ก็ต้องระวังมันดูดีนะครับ มันอาจจะสร้างปัญหาให้เราได้นะครับ ก็คือสร้างเมล็ดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ไอ้อันเนี้ยมันจะค่อนข้างเล็กนะครับ มันจะดูยากนิดนึง ก็ต้องไปคอยส่องดูนะครับ ซึ่ง ถ้าใครเจอก็ตัดทิ้งนะครับ แต่ว่าถ้าไปเจอในช่วงที่แบบว่าใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันดอกมันจะเสียหายไม่สวยซะเปล่าๆนะครับ ซึ่งมันก็ ไม่ทันที่จะผสมแล้วนะครับ มันเกิดมามันผสมไม่ได้ หรือใครจะตัดไปเพื่อเก็บไว้ผสมก็ได้ แต่ต้องมั่นใจนะครับว่ามัน มันเกิดมาจากความเครียดไม่ได้เกิดมาจากกรรมพันธุ์นะครับ ทีนี้เนี่ยเรา สไลด์สุดท้ายแล้วเรามาพูดกันถึงกระเทยนะครับ อ่าจากตารางนี้นะครับจะเห็นว่า ถ้าเพศผู้ผสมเพศเมียโอกาสเกิดเพศผู้และเพศเมียเมล็ดเนี่ยจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเพศเมียผสมเพศเมีย มันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วกระเทยล่ะกระเทยเป็นยังไงนะครับ ผมไปค้นหาข้อมูลดูปรากฏว่า เขามีการทดลองนะครับ ในส่วนของมะละกอซึ่งมันเป็นกระเทยนะครับ โดยเขากำหนดให้ยีนของอันเนี้ยกระเทยจะเป็น เอ็กซ์ วาย เอช นะครับ จะเห็นว่ามันจะไม่ใช่ เอ็กซ์ วาย ปกติ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อไปผสมนะครับ กระเทยไปผสมกับเพศเมียนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะได้เพศเมียบางส่วน แล้วก็จะได้กระเทยอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็จะไม่เกิดเพศผู้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง เอ่อถ้าผลการทดลองของที่ผมไปดูมาเนี่ยมะละกอเนี่ยมันคือการ เป็น จะเรียกว่าอะไรมันมี อัตราส่วนการแปรผันเยอะมากนะครับ คือสามร้อยกว่า รูปแบบด้วยกันในการแปรผันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเอากระเทยไปผสมเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะได้รูปแบบประหลาดประหลาดเยอะๆมากกว่าตามตารางนี้ก็ได้นะครับ ฉะนั้นนะครับสรุปเลยนะครับ การที่เราจะ ต้องการ เมล็ดเพศเมีย เราจะต้องเอาเพศเมีย ไปผสมกับเพศเมีย ไม่ใช่เอากระเทยไปผสมกับเพศเมียนะครับ แล้วการที่จะเอาเพศเมียไปผสมกับเพศเมียได้ นั่นคือการทำให้ ต้นเพศเมียมันแปรสภาพแล้วสร้างเกสร ตัวผู้ออกมา ซึ่งโครโมโซมจะยังเป็นเพศเมียอยู่นะครับ ตัวเมียสร้างเกสรตัวผู้โครโมโซมเป็นเพศเมีย กระเทย มันจะมีโครโมโซมของมัน ฉะนั้นไปผสมมันก็จะเป็นกระเทย นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเรามาคุยกันอีก เรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าใครสังเกตจะเห็นตัวอักษร เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง อยู่ในสไลด์ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวมีเวลาเรามาคุยกันเรื่องนี้กันอีกทีนึงครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ